ผมอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของรถคันนี้เนี่ยไอเดียในการสร้างคันนี้มันเริ่มต้นมาได้ยังไง
อี เก้าสิบ ตัวเนี้ย เอ็ม สาม มันคือ เอ็ม สาม ทำเซตเป็นรถ track day แต่ยังไม่ทำต่อ
อ่าฮะ
ยังไม่ได้ใส่เครื่องอะไรนู่นนี่นั่น
ครับ
ไอ้นี่เดินมาหาพร้อมกับโปรเจกต์
อ๋อ
เผื่อทุกคนลืมไปแล้วนะครับว่าจริงๆผมก็อยู่ในสังกัดคุณซุปเนี่ยแหละ พี ที Autobacs ทีมไทยแลนด์ปี
<laughs>
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผมก็ขับสยามอีโคไม่เท่ว่ะ
อ๋อสรุปมาจากผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ดิ <laughs> ไม่เท่ว่ะ ผมก็บอกได้ดิ อยากขับรถเท่มานานแล้ว
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Drivers Talk ใน อี พี นี้นะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ศูนย์บริการหรืออู่แต่งรถ Shift Up นะครับซึ่งเป็นศูนย์บริการที่สร้างทีมแข่ง สร้างรถแข่ง บี เอ็ม คันหนึ่งลงแข่งในรายการสยาม จี ที เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปพูดคุยกับทางเจ้าของอู่แล้วก็นักแข่งกันครับมีอะไรให้ติดตามและน่าสนใจเยอะมากครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับนักแข่งในรุ่นของสยาม จี ที เบอร์ สิบสี่ กับทีม Shift Up แล้วนะครับ เดี๋ยวชื่อเต็มๆให้ทางคุณนัทบอกหน่อยครับ ชื่อเต็มๆของทีมคืออะไรครับ
พี ที Autobacs by Shift Up and Race Lab X Hot Lab Academy
โอเคอ่าเขาเรียกว่านักแข่งในทีมนะฮะ ก็ยังไม่สามารถจะพูดชื่อได้อย่างถูกต้องนะฮะ
นี่
ขอทวนอีกทีได้ไหมครับพี่นัท ตะกี้ชื่อทีมอะไรนะฮะ
อ่า พี ที Autobacs by Shift Up X Race Lab X Hot Lab
โอเค
อ่า
อ่า ยัง ยังไปได้ ยังไปได้ อาจจะขอเริ่มในมุมของอ่าตัวทีม main หลักก่อนเลยละกัน ก็คือ Shift Up ละกันครับ Shift Up เนี่ยมันมันมันเริ่มมาได้ยังไง มันมันคืออะไรครับพี่นัทช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยตั้งแต่ day one
คือ ถ้าเริ่มเท้าความตั้งแต่เดิมนานเลย Shift Up มันคือแบบว่าทีมของเด็กที่จบจากเคยทำ
อืม
Formula Student กันมา
อ่า
หลายๆคนมาอยู่ด้วยกัน
ครับ
อันนี้ก็เด็ก Formula Student เต็มเลย
จริงเหรอฮะอ๋อ
อ่าเป็นวิศวกรกันหมดเลยอ่าแล้วก็มาทำอู่ด้วยกัน
อืม
มาเล่นรถด้วยกัน
อืม
แต่คือเราอยากจะทำรถสักคันหนึ่งในแบบรถที่เป็น engineering
อืม
ไม่ใช่แค่ใส่เข้าไปมั่วๆ
ครับ
เข้าไป แล้วแต่ว่าเด็ก Formula Student ทุกคนอ่ะจะมี goal ว่าผมชอบรถแข่งอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็อยากจะไปทางรถแข่งอยู่แล้ว
ถ้าพูดถึงมันก็คือเหมือน road map ของชีวิตเลยนะ เพราะว่าอย่างน้องๆ หลายๆ คนที่ผมเคยพบเจอมากับโครงการต่างๆ เทราเองก็ดีเนี่ย เราก็จะเจอว่าเทจบมาชอบรถแล้ว แต่สุดท้ายพอเข้ามาสู่ชีวิตการทำงานจริงอ่ะ
อืม
มันก็ไม่มีเหมือนพื้นที่เหมือน playground ให้เขาได้ไปต่อ Shift Up ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่สานฝันตรงนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับคือณตอนนี้เราก็มีเพิ่มอีก department หนึ่งมาคือเราทำโรงเรียนสอนขับรถด้วย
ครับ ครับ โรงเรียนสอนขับรถ
ใช่ซึ่งคือ
อืม
Race Lab แล้วก็เราชอบเราจะมีจัด
อ่า
track day ด้วยไอ้ไอ้คือ
อ๋อ
track day เนี่ยคืออันแรกที่ก่อนมาโรงเรียนสอนขับรถอีกเพราะว่าเราชอบไปขับสนามอยู่แล้วแต่เรายังไม่ได้เข้าไปแข่งรถเพราะว่าหนึ่งมันใช้
อ่า ครับ
budget เยอะมาก
อืม ถ้าพูดถึงนอกจากการทำ track day แล้วเนี่ย ทาง Shift Up ยังทำอะไรอีกครับ นอกเหนือจาก โอเค โรงเรียนสอนขับรถ track day แล้วยังมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
เอ่อถ้าพูดถึงในส่วนอู่เนาะก็คือจะมีตั้งแต่
อืมในส่วนอู่
service ทั่วไปแบบแบบว่างาน
อืม
service ซ่อมรถทั่วไปอะไรครับยันแบบว่างานรับสร้างรถ
ครับ สร้างรถด้วย
รถโปรเจกต์ รถอะไรแบบนี้ใช่ก็จะมีเหมือนกัน
อ๋อ การที่กระโดดเข้ามาในตลาดมอเตอร์สปอร์ตอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำโรงเรียนสอนที่เราเรียกว่า Race Lab หรือการทำรถแข่งในนามของทีม
อืมอืม อืม
อ่าที่ อี เก้าสิบ ที่จอดอยู่ข้างหลังเนี้ยทำไมถึงกระโดดเข้ามาลงทุนในอ่า business segment ตรงนี้ เพราะว่าอย่างที่ผมดูเฉพาะ
อืม
Race Lab อย่างเดียวที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเอาซิมสามเครื่องที่อยู่ข้างหลังผมตรงเนี้ยผมก็ว่ามันน่าจะหลายล้านแล้ว
<laughs> ใช่
แล้วก็ไม่พอเท่าที่ผมทราบอีกก็คือว่าการเปิด Academy ครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่เอามาเฮ้ยเรียนซิมกันแล้วจบไปแค่นั้น
อ่า
แต่ยังมีรถที่สามารถที่จะเอาไปสอนในสนามจริงได้อีกและไม่ได้มีแค่คันเดียว
ใช่
แต่มีถึง ห้าหก คัน
อ่า
ซึ่ง ห้าหก คันนี้ก็มีรถหลายรูปแบบอีก
ใช่
จริงๆ ลงทุนหลายล้านมากๆทำไมในมุมมองของธุรกิจมองเห็นโอกาสอะไรในตรงนี้
ใช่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 
แล้วทำไมถึงอยากมาลงทุนครับ
ตอนแรกเนี่ยผมเริ่มจากว่าผมจ้างนัดมาก่อนเป็น
ครับ
instructor เฉพาะก่อนที่นัดจะทำ Hot Lab ด้วย
อืม
ใช่บอกว่าเอ้ยจัด track day ว่ะไปสอนหน่อยนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้คนที่ไปอ่ะเป็นประมาณนึง
อืม ครับ
แต่พอมันเป็นอีเวนต์แบบมีคนมา หกสิบ คน เจ็ดสิบ คน มันไม่สามารถสอนทุกคนและเข้าใจได้
อืม อืม
ภายในชั่วโมงเดียวหรือหรือครึ่งชั่วโมง
เข้าใจครับ
มันก็เลยต้องมาทำเลสเอ่อ Race Lab ขึ้นมา
มันมีคอร์สเรียนแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็แบ่งออกมาเป็นห้า step
อ่ะห้า step step แรก
โอกาสได้ผิดพลาดก่อนที่ถูกตังที่สุดก็คือชนไปเลยในซิมอ่ะ
ใน simulator อ่า
ใช่ชนไปเลยในซิมซึ่ง
กด reset ได้ ถูกไหมอ่า
ใช่เรากด reset ได้ชีวิตจริงมันไม่ได้ไงมันเงินในบัญชีมันก็จะหายไปเรื่อยๆทุกครั้งที่ reset
อ่า อ่าโอเคเห็นภาพ เห็นภาพครับ เห็นภาพ
<laughs> หลายๆท่านก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเกม
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้ว simulator ที่มันเป็น simulator จริงๆเนี่ยมันจะสามารถแบบดูด Data Logger ออกมาได้ ดูวิธีใช้เบรก วิธีใช้คันเร่ง องศาพวงมาลัย speed ในโค้งแรง G ที่สร้างขึ้นมา การมีข้อมูลพวกนี้ในชีวิตจริงมันแพงมาก เพราะเซ็นเซอร์แต่ละตัวที่มันต้องใส่ลงไปในรถจริงเนาะ แต่ว่าพออยู่ในเกมเนี่ยเราก็แค่แบบดูด log ออกมา
อืม
นั่งอ่านค่ากัน แล้วมันชี้ความผิดพลาดได้ทันที พอนักเรียนอ่ะเห็นภาพเป็นภาพเดียวกันว่า Input ที่เราใส่เข้าไปในรถ มันสร้าง Output อะไรออกมาเป็นอาการของรถเนี้ยเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่า
อืม
limit ที่ถูกต้องมันอยู่ตรงไหน พอเราเริ่มแบบ trial and error ชนหมุน oversteer understeer ไปเรื่อยๆในเกมเนี่ยจนเริ่มนิ่งได้ เขาจะเริ่มซิมตัวเองขึ้นมาได้ว่าในชีวิตจริงเราต้องขับยังไง เราก็ไป step ที่สองเลย ก็คือไป
อืม
track experience ก่อนที่นครชัยศรีเราก็จะไปเริ่มแบบฝึก
อ่า
principle เดียวกันเลยนะ เบรกเลี้ยวเร่งการใช้สายตาความรู้สึกแรงเหวี่ยง สร้าง sense อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ไม่ไม่มีในซิมก็คือแรงเหวี่ยง
อืม แรงเหวี่ยง อืมใช่
พอเราเข้าใจเรื่องพวกนี้ปุ๊บเราก็เริ่มไปที่ปทุมต่อเป็น step ที่สามอันเนี้ยเราจะเอาเรื่องที่เรียนทั้งหมดเนี่ยมาลองผิดลองถูกให้หมดเลย
อืม
จะหมุนเคว้งคว้างอะไรก็ได้ไม่ชนก็พอ
อืม
ซึ่งสถานที่ที่จะทำแบบนี้ได้ก็มีแค่ปทุมธานีสปีดเวย์ตอนนี้
step ที่สี่นี่คือนักเรียนก็จะได้ลงสนามจริงละ
ใช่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 
อ่า ถูกไหมอ่าฮะ
ใช่ครับ ซึ่งนั่นแหละที่ทำไมผมถึงต้องแจกแจงออกมาเป็นหลายๆ step อย่างเงี้ยเพราะว่าพอมันเป็นกีฬาอันตรายอ่ะผมไม่อยากให้ทุกคนไปด้วยความคึกคะนอง
อ่าฮะ เข้าใจ
อยากจะให้ไปด้วยความแบบรู้ limit ตัวเองจริงๆ พอมันปลอดภัยแล้วเนี่ยความสนุกมันถึงจะมา
เข้าใจ
ส่วน step ที่ห้ามอเตอร์สปอร์ตจริงๆแล้ว เราก็จะเริ่มเอาคนที่สนใจจริงๆเนี่ยมาอยู่ในรถแข่งจริงๆ
คราวนี้สำหรับคนที่อยากจะเรียน มันจะต้องเรียนห้า step เลยไหม หรือว่าเฮ้ยผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะชอบหรือเปล่า ผมจะสมัครมาเรียนได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเรามี pre-test ก่อน
อ่ะ
คือเรามี station จำลองอยู่ในซิม
โอเค
ให้ลองสอบ stage หนึ่ง สอง สาม สี่ มีข้อเขียนด้วยนะ
อ่า มีข้อเขียนด้วย
โน่นนี่นั่นโดยโดยที่แบบมันก็ไม่ใช่ว่าแบบผิดสอบตกครับอะไรเงี้ยแต่ว่าเราแค่คัดกรองว่าคุณอยู่ในเลเวลไหน
โอเค ก็คือเหมือนกับ level test ก่อนว่าควรจะต้องผ่าน
อะไรอย่างงี้ ใช่
step ไหนบ้าง เพราะแต่ละคนมี foundation ที่ไม่เท่ากัน ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วค่าใช้จ่ายแต่ละ step อย่างเงี้ย
หลาย option หลายราคามากเลยเอ่อพูดตรงนี้คงไม่หมด
อ่ะโอเค
งั้นผมก็จะแนะนำว่าเข้าไปในเอ่อ Instagram นะครับ
อ่ะ Instagram
at racelab academy
อ่าโอเค
นะครับผมหรือว่า hotlab underscore academy ก็ได้ถ้าแบบยังจำ channel เก่าของผมได้อะไรอย่างงี้
อ่าโอเคเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกัน ขออนุญาตดึงกลับมาเรื่องของสยาม จี ที ก่อนดีกว่าสำหรับรถคันนี้เท่าที่ผมทราบมาก็คือว่ามันมีความ unique อยู่ ก็คือว่าตัวรถเนี่ย โอเคเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู
อืม
แล้วเพราะว่าทางเจ้าของเองทั้งสองท่านพี่คนหนึ่งก็ชอบ บี เอ็ม แต่ทำไมถึงเลือกใช้เครื่องที่เป็นเครื่อง Honda ผมอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของรถคันนี้เนี่ยไอเดียในการสร้างคันนี้มันมันมันเริ่มต้นมาได้ยังไง
อี เก้าสิบ คันนี้ เอ็ม สาม มันคือ เอ็ม สาม เรามี body อยู่แล้วทำเซตเป็นรถ track day แต่ยังไม่ทำต่อ
อ่าฮะ
ยังไม่ได้ใส่เครื่องอะไรนู่นนี่นั่นไอ้นี่เดินมาหา
ครับ อ๋อ
พร้อมกับโปรเจกต์เฮ้ยมันมีอยากจะทำขับรถปีเนี้ย
ครับ
แล้วไม่ขับ eco แล้ว
อืม
มีรถอื่นให้ขับไหม
เผื่อทุกคนลืมไปแล้วนะครับว่าจริงๆผมก็อยู่ในสังกัดคุณซุปเนี่ยแหละ พี ที Autobacs ทีม Thailand นะฮะซึ่งปี
<laughs>
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผมก็ขับสยามอีโค
อ่า
โน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นจนเรามาประชุมกันต้นปี สองพันยี่สิบห้า ว่าปีนี้ใครทำอะไรบ้าง
อืม
นัดสอน Hot Lap Academy ทำโอ้โหสอนซุปเปอร์คงซุปเปอร์คาร์นู่นนี่นั่นอะ portfolio เราเนี่ยมันมีแต่รถที่มันแบบจุ๋มจิ๋มน่ารักอะ
อืม
ไม่เท่ว่ะ
<laughs> อ๋อสรุปมาจากผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ดิ ไม่เท่ว่ะ ผมก็บอกได้ดิ อยากขับรถเท่ๆมานานแล้ว คิดไว้คร่าวๆว่า เอ๊ะเดี๋ยวเอาโปรเจกต์นี้ไปคุยกับใครดี
<laughs> อืม
ผมก็เข้ามาที่แรกเลย Shift Up เพราะว่าเรารู้จักกันเป็นสิบปีละ
รู้จักกันอยู่แล้วด้วยอ่าครับ
ใช่ใช่ เราเห็นกันตั้งแต่ day one ของของพวกเราอะแล้วเราก็คุยมาเรื่อยๆเขาเป็น
อืม
engineer ที่คุยกับผมแบบว่าเรื่องวิธีขับได้ดี ผมว่าหวังว่ามาที่นี่แล้ว
อ่า ครับ
เอ้ย เรามีโปรเจกต์นี้มาเนี่ย เราจะเริ่มยังไงได้บ้าง เรามีอะไรเป็นต้นทุนอยู่แล้วบ้าง พี่นัทก็นัดมึงเดินมานี่เลย
อืม
แล้วพาไปนู่นสุดหลังอู่
อ่า
มีซากคันนี้จอดอยู่
เอ็ม สาม
เอ็ม สาม เนี่ยแหละ
เอ็ม สาม แท้ๆ
แท้ๆเลย
โอเค
มีคันนี้จอดอยู่ แต่ว่าเป็นเป็นโครงเข็นนะ เป็นโครงเข็นไม่มีเครื่อง
อ่าเป็นของเข็น
แล้วก็ดูรถ ดู body เสร็จปุ๊บ นัดเดินมาอีกที่หนึ่งเป็น Civic สามประตู เปิดมามีเครื่อง
อืม
K
เฮ้ย นึกว่า The Fast ฉาก Tokyo Drift ฉากสุดท้ายแม่งขึ้นมาเลยที่แบบ ไอ้เหี้ยพ่อ พ่อมีกระดองของรถอะไรนะถ้ารถอะไรนะ อันนั้น Mustang มา แล้วก็เดินไปหลังอู่ที่โดนยึดเปิดมาเจอ อาร์ บี ยี่สิบหก ไอ้นี่
แบบนั้นเลย
กระดอง บี เอ็ม หันไปอีกทียกฝากระโปรงเคยี่ อย่างนั้นเลย
แค่นั้นเลย
เชี่ยหนังชัดๆ ควรทำหนังนะ Shift Up X Hot Lap อย่างเงี้ยอ๋อเป็นหนังได้เลยนะ
อันนี้ไม่ make นะ พูดจริงก็คือแบบเปิดมาเครื่อง K ฝาเขียวๆเอ่อ
โหเห็นภาพ
เค ยี่สิบสี่ อยู่แล้ว
อ่า
ดูเซตเทอร์โบก็น่าจะแรงดี
อย่างแรกที่ผมดูเลยก็คือเปิด
อืม
regulation
กติกาครับ
แล้วก็ไปดูว่า minimum weight มันเท่าไหร่ เราก็มาดูว่าคันนี้มันจะ achieve goal เราได้หรือเปล่า ผมรู้ว่า เอ็ม สาม เดิมมันหนักเท่าไหร่ในเครื่องแบบนี้ โดยที่ไม่มี
อ่าฮะ
roll cage
อ่า
อ่าเราก็อนุมานว่าโอเครถมันหนักประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ
เราก็เลยดูว่าโอเค ถ้าหากเราใช้เครื่อง บี เอ็ม
ครับ
ปัญหาที่เราตามมาคือ spare part ไม่มี
อ่าถูก
เราจะไปลบแต่กำลังบำรุงมันน้อย
อืม
ก็แพ้แพ้ตั้งแต่ในบ้านแล้ว
ก็แพ้ อืม
ก็คือเราก็เลยดูว่าเครื่องอะไรที่มันมี spare part เยอะ ถ้าพังวันนี้มันสามารถวิ่งได้พรุ่งนี้เลย
ครับ
ณ ตอนนี้ก็คือ
อืม
K Series
reliable
ใช่ reliable
ครับ
แล้วก็ถามว่าสยาม จี ที รถวิ่งอยู่ ห้าร้อย แรงม้า K ทำ ห้าร้อย แรงม้า ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่ได้ยากอยู่แล้วทุกวันนี้ใช่
ใช่อ่า แต่คือจะเป็นพันม้าก็ได้
อืม
อย่างเครื่องตัวนี้มันก็พันม้าได้ ณตอนนี้เลยเพราะว่าเราใส่พวกแบบว่า
อืม ณ ตอนนี้เลย
reinforcement ทุกอย่างไปถึงหมดแล้ว
ทุกอย่างเต็มหมดแล้วครับ
หมดแล้วแต่เราแค่อยู่ว่าจะจูนวิ่งเท่าไหน ตอนที่คิดมาเนี่ย ผมต้องการรถสี่สูบ
ครับ
เพราะว่าผมต้องการพื้นที่ในการกระจายน้ำหนักมาข้างหลังเยอะขึ้น
อ๋อ ครับ weight distribution เยอะ
ถ้าหากว่า เราเป็นหกหรือเป็นแปดน้ำหนักมันจะไปหน้าเยอะ
ไปหน้าเยอะเกิน
อ่า แล้วก็ปัญหาของรถแข่งจริงๆอ่ะทุกๆคันเลย มันมีแค่สองสองปัญหาหลักๆหนึ่งคือความร้อน
ครับ ความร้อน อืม
สองคือ vibration การที่เราทำสี่สูบ เราจะมีพื้นที่ในการทำ air duct ได้ดี
ครับ อืม
อ่า พอเราทำ air duct ดีๆ ได้ความร้อนมันก็จะหาย
cooling อ่า
อ่า แล้วเราค่อยไปแก้ปัญหาเรื่อง vibration อ่า
อืม
คือ vibration เนี่ยก็จะแย่กว่ารถที่สูบเยอะ
ครับ
ถูกปะเพราะว่ามันไม่ได้balance
ใช่
เท่า
ใช่ ไม่ได้ balance เท่า
แต่ว่าตรงเนี้ยเราสามารถทำ support ทำ mounting
ทำ mounting ให้อืม
ได้ณ ณณเทคโนโลยีตอนนี้มันสามารถทำอย่างนั้นได้
ครับ
มันก็เลยตัดตัวแปรอย่างนั้นไป แล้วก็ด้วยตอนที่เรา
อืม
time frame ในการทำคันนี้ก่อนอีเวนท์ที่สองคือเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
สองเดือน ประมาณหลังสงกรานต์แล้วอะแล้วก็มันแข่งเดือนหกเช็คของแล้วก็สั่งของเดี๋ยวนั้นเลย
ครับ
พยายามสั่งทุกอย่างเลย
อืม
เพราะของทุกอย่างไม่ได้อยู่ในไทย เราสั่งต่างประเทศ
อ่าใช่ ต้องสั่ง import เข้ามา
อ่า คือคือด้วยความที่เราเป็น distributor เราเป็น dealer หลาย ๆแบรนด์อยู่แล้วเราก็เลยสามารถรวมทุกอย่างง่าย
ครับ ครับ อืม
เร็ว
ครับ
อ่า แต่ว่า ในระยะเดือนครึ่งมันก็บีบมากๆ พอเราทำทุกอย่างในรถคันนี้องค์ประกอบแบบเรียบร้อยอ่ะ
ครับ
ถือว่าปัญหาน้อยมาก
อืม
คือปัญหาเนี่ยความร้อนตัดไปเลย
อืม
รถไม่ไม่มีปัญหาความร้อนอย่างที่เรากลัวแล้ว
ไม่มี ครับ
vibration มานิดหน่อยซึ่งมันเป็นปัญหาเพราะมันรีบ
อ่า เข้าใจครับ
พอมันรีบมันไม่มีการทดสอบก็จะเจอปัญหาหน้างาน แต่ว่าพอเรามาดูสรุปของปัญหาแล้วมันแบบเล็กมาก
อืม
ถ้าเทียบกับ goal ของ regulation อาจจะยังสูงไปอยู่แต่ว่ามันก็ยังเป็นปัญหาของ
ครับ
money problem
อ่า เข้าใจ Money problem
อ่า ซึ่งถ้าจะเบามันต้องใช้เงินสู้แหละเพราะตอนที่เราทำตอนนี้
คาร์บอนไฟเบอร์ตึบตึบตึบ
ทุกอย่างมันยัง lean ด้วย
ลิ
budget ด้วยเวลาด้วยอะไรอยู่
อ่าเข้าใจครับหลังจากที่เราได้คำนวณลองทำนู่นทำนี่จนไปวิ่งอีเวนต์แรกในการเก็บข้อมูล
โอเค
ผลเป็นที่น่าพอใจยังไงบ้างครับ
อ๋อถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะ รถตอนนั้นไปวิ่งน่าจะมีอยู่ สามร้อยแรงม้า ม้าแบบตุ๊ดติ๋วมาก
มาแบบอ่า เพราะว่าเพิ่งเสร็จเลย
boost ใช่ เหมือนกับเราเดินอยู่แล้วเขาวิ่งไปแล้ว
<laughs> วิ่ง
อะไรเงี้ย แต่คือพอรถเรามี reliability สูง คันอื่นก็ค่อยๆจอด
ค่อยๆจอด อ่าคราวนี้ก็ไล่เก็บอ่า
อ่าเราก็เลยวิ่งได้ อ่ามันก็เลยมีอันดับขึ้นมา
เป้าหมายแล้วกัน เป้าหมายของสนามสงขลา
ในมุมผมนะ ผมว่าถ้าได้หนึ่งในห้าผมว่าผม happy แล้ว ม้าผมไม่ได้ไม่ได้เวอร์นะ ไม่ได้ไม่ได้ม้าเยอะก็ยังม้าอยู่ในจุดของรถธรรมดาอยู่
อ่าเข้าใจครับ อ่า จุดของรถอืม
เพราะว่า ถ้าเพิ่มไปผมกลัวว่ามันจะขับยาก เพราะด้วยความที่รถขับหลัง
เข้าใจครับเพราะฉะนั้นปีหน้าน่าจะแผนคันนี้สงสัยน่าจะกลายเป็นอวกาศจริงๆ
อ่า ใช่ มันมันมันก็มีมันก็มีแผนมาแล้ว ใช่
ก็ฝากติดตามเชียร์ด้วยนะครับ กับ
เออ
สยาม จี ที เบอร์ สิบสี่ก็
อ่า ช่องทางการติดตาม
ครับผมก็ติดตามได้เลยนะครับที่เพจ Shift Up Motorsport หรือ Shift Up Group ในใน ไอ จี นะฮะ แล้วก็อีกทีก็จะเป็น Hot Lap Academy หรือ Race Lab Academy ใน ไอ จี เช่นกัน
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากๆนะครับ ที่ให้เวลากับเราในการมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ ก็ผมมองว่าจริงๆแล้ววันนี้ก็เป็นสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างยาว แต่ก็ได้ข้อมูลแล้วก็ได้อะไรค่อนข้างเยอะมากกับแฟนๆ มอเตอร์สปอร์ตนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันว่าในรายการ The Drivers Talk ใน อี พี ถัดไปเนี่ยนักแข่งท่านต่อไปจะเป็นใครติดตามชมกันได้ในเพจ พี ที Maxnitron Motorsport ครับ